คนในครอบครัวโดนกักตัวนะคะอ่านะคะครูรัศมีนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ อยู่นะคะ อยู่บนบ้านสวนของครูรัศมีนะคะ อยากมาเที่ยวกันไหม <laughs> ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ยกมือขึ้นค่ะอ่ะใครมีต้นไม้นะคะ แบบครูรัศมีนะคะโอ้โหต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีนะคะ เดี๋ยวให้เฮียนะคะ ช่วยแนะนำนะคะอ่ะต้นนี้เป็นต้นอะไรคะเฮียนะคะ ข้างหลังครูเห็นไหมนะคะ
ใบใบสัก
ตอนนี้ใส่ใบสักนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครมีแบบครูนะคะ บอกมาหน่อยว่ามีแบบครูนะคะอ่านะคะ ไล่ทีละต้นเลยเอาแบบข้างหลังนี้ก่อน อันนี้อะไรคะเฮีย
เฟิร์นหินอ่อน
เฟิร์นหินอ่อนนะคะอ่ะมันจะเป็นริ้วๆใช่ไหม เป็นทำไมถึงเรียกว่าหินอ่อน ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องเฟิร์น
มัน มันตัวตัวใบมันอะมันจะมีความมี texture ของหินอ่อนลายคล้ายๆหินอ่อน
อืมอ๋อ มันมันไม่ใช่เฟิร์นใบมะขามเหรอ
คล้ายๆใบด่าง ใบมะขามจะเป็นอีกอีกกระเช้าหนึ่งด้านซ้ายมือ
อ๋อทำไมมันคล้ายกันเลยอ่ะ อ๋อ ที่ลายมีใบ เอ้ยที่ใบมีลาย
ที่ใบมีลาย
<laughs> อ่า ไหน ตัวนี้ว่ามีมีลายจริงๆด้วยนะคะ มันคล้ายๆกับเฟิร์นใบมะขาม สองต้นนี้แตกต่างกันนะนะคะ บางคนนะคะ มีปลูกเฟิร์นไว้ที่บ้านกันหรือเปล่านะคะ ตัวนี้มันจะเพิ่มความเขียวขจีให้นะคะอ่านะคะ ตัวนี้เป็นเฟิร์นหินอ่อน ลายหินอ่อน อันนี้เป็นเฟิร์นใบมะขามนะคะสองตัวนี้นะคะ อันนี้คือไทรใบสักอ่ะใครนะคะที่เป็นเล่นต้นไม้อยู่ตอนนี้บางคนก็รู้ถูกไหมคะ วันนี้ครูรัศมีนะคะ จะมาถ่ายรูปคู่กับต้นไม้นะคะ เผื่อราคามันจะขึ้นบ้างนะคะ แบบย่าๆ <laughs> อ่านะคะอ่ะ